จ้าสวัสดีค่ะนี่ค่ะเช้าวันใหม่นะคะ บ้านสวนทรงรัก เอ่อเริ่มทำงานกันอีกแล้วค่ะคุณสามีก็เริ่มตัดหญ้าอีกแล้วค่ะ เราก็วนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้หน้าประตูบ้านเลยนะคะ คุณสามีกำลังตัดหญ้าอยู่ตรงหน้าประตูเลยค่ะ นี่ค่ะ เอ่อโมนามูบองชู
ดีทำงาน
บองชูครับ
Bonjour สวัสดีทุกคนครับ
Morning ครับ
Morning คร
พระเจ้าอวยพัรก่อนพระเจ้าอวยพรทุกคน
บ
พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะพูด
ครับ ผมตัดหญ้าครับ
Speak ไทย พระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะคะ เช้านี้ค่ะชื่นชมยินดีกับการทำงานค่ะ นี่ค่ะ หญ้าก็เริ่มยาวแล้วเราจะเคลียร์หน้าประตูเราเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราพาชม เอ่อเอ่อป้ายบ้านสวนทรงรักนี่ค่ะเราจะมี ธงชาติไทยกับธงชาติเบลเยียมด้วยค่ะไม่ได้ชมตั้งนานแล้ว นี่ค่ะ เรามีชื่อบ้านสวนทรงรัก ฟิลิปพาร์ทนามสกุลคุณสามีอันนี้นามสกุลลูกสาวกับลูกชาย คนละนามสกุลค่ะ นี่ค่ะ บ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่สิบสี่ตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ ป้ายชื่อบ้านสวนทรงรักเรามีธงเอ่อเรามีเอ่อ ไม้กางเขนด้วยค่ะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเป็น ลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียนค่ะอาเมน นี่ค่ะก็ ชื่นชมยินดีกับ เอ่อสวนของเราทุกๆวันค่ะ ไม่มีอะไรมากมายเราก็อยู่กับสวนของเรานี่แหละค่ะ ชีวิตที่ มีสันติสุขก็อยู่แบบพอเพียง ไม่ต้องมีเงินทองมากมายแต่ สันติสุขเต็มล้นค่ะ ตื่นมาก็เห็นพืชผักเกษตรออกลูกออกดอกออกผลเราก็ชื่นใจแล้วค่ะ ไม่ต้องรวยมากมายกินอิ่มนอนหลับไม่เป็นหนี้ขอบคุณพระเจ้า นี่ค่ะคุณแม่ยายช่วยกันทำงานสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำความสะอาดหน้าประตูเราเนาะ อันนี้อะไรคะ
ผลไม้สมัยก่อน
ผลไม้อะไรคะ
กระทกรก
อ๋อ
ตุ้มลอดตุ้มลอด <chuckles>
อ๋อตุ่มลอดอ๋ออ๋อโอเค เออสมัยก่อนเรากินอร่อยมาก
ใช่นี่เนี่ยตุ้มลอด
อ๋อภาษาท้องถิ่นเราเนาะภาษาสุรินทร์ตุ่มลอด แล้วภาษาไทยมันคืออะไรอ่ะ
ตุ้มกระทกรก
อ๋อกระทกรก
ใช่
อ๋ออ๋อเขาเรียกกระทกรกอ๋อโอเคโอเค ว้าวนี่ค่ะลูกเขยตัดหญ้าคุณแม่ยายเกี่ยวหญ้า <laughs> คุณภรรยาถอนหญ้าเอา ช่วยกันถอนสามสามเอ่อสองสาวหนึ่งหนุ่ม สามมุมช่วยกันทำค่ะ คนหนึ่งถอนคนหนึ่งตัด คนหนึ่งเอ่อถางอ่ะ โอเคค่ะถอนตัด ทางโอ้โหนี่ค่ะ ตรงนี้ให้ชมก่อน before นะคะนี่ค่ะ before and after ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณสามีจะมาตัดนะคะตอนนี้คุณแม่ยายกำลังตัด เอ่อรอบขอบประตูเราเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้เราก็ตัดแล้วนี่ประตูบ้านเรา เราทำสวนกันทุกวันมีความสุข
ยังอ่ะชิม
ไหนดูเนื้อ
ไงเลย
ดูเนื้อ ดูเนื้อกระทกรกสิ โอ้ยนานนมไม่ได้กินตอนเด็กๆนี่ชอบมาก
เอา
ว้าว อู้ไหนดูซิดูซิดูซิ
เออจะไงเลย
โอ้โอ้นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้หนอกล้องมันมัว โอเคค่ะนี่ค่ะโอ้อร่อยชิมก่อน อืม
โอ้แปม
อุ้ยหวานมาก ทำไมได้แค่ลูกเดียวอ่ะ
ก็นกมันกินก่อนหมด
อืมคนละครึ่ง ว้าว อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะพาชมข้างนอกนะคะ เราทำความสะอาดตรงนี้เห็นไหมคะข้างนอกด้วย นอกรั้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุ่งนาค่ะพาชมรอบขอบบ้านสวนเนาะ เราอยู่กับธรรมชาติจริงๆไม่ค่อยได้ออกมาถ่ายข้างนอกค่ะวันนี้เราพาชม นอกบ้านนะคะรอบขอบที่ เอ่อรอบขอบบ้านสวนทรงรัก นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักเราก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ เรามีที่ไม่เยอะค่ะแค่สองไร่ นี่ค่ะเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สองไร่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรอบขอบบ้านเราเนี่ยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นคอกวัวนะคะ ที่เขาเลี้ยงวัวส่ง นี่ค่ะเป็นทุ่งนาหมดเลย แล้วก็มีเพื่อนบ้านนี่มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ท่านเป็นผู้หมวดกรมทาง ของเอ่อเอ่อบ้านกวนเราเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะประมาณนี้อันนี้ก็ทางที่จะไปบ้านโชคบ้านกระเพอโรแล้วก็เลี้ยวขวา ออกไปตรงมุมนี้ค่ะตรงเป็นป่าเนี่ยค่ะเป็นวัดป่าห้วยเสนง เราอยู่ช่วงข้างหลังเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วทางนี้ก็ ทางที่จะไปในหมู่บ้านเราค่ะบ้านห้วยเสนงค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน bye bye
บ๊ายบาย
คุณแม่ bye bye คุณสามี bye bye
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรเสริมกำลังเรี่ยวแรงนะคะ พระเจ้าอวยพรทุกๆท่านด้วยค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะบ้านสวนทรงรักค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ